สวัสดีปีใหม่ครับ ชาวหงส์แดงทุกท่าน พรีวิวลิเวอร์พูลรับลีดส์ ลิเวอร์พูลนะครับจะทำการแข่งขันนะครับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ในเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับโดยการเปิดแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ด นะครับ ก็เมื่อ คือเกมเนี้ยเป็นเกมที่ สิบเก้า แล้วนะครับเป็นการเริ่มต้นครึ่งหลังของฤดูกาลแล้วครับผม ก็เกมแรกนะครับ ที่เราเจอกับลีดนะครับเราเสมอเข้ามา สามสาม นะครับโดยที่เราไปเยือนลีดนะครับ เกมนั้นนะครับเรานำก่อนนะครับสองครั้งนะครับโดย เรานำ สองศูนย์ ก่อนเลยนะครับแล้วก็มาโดนตีเสมอ สองสอง นะครับ แล้วเราก็มานำอีกนะครับเป็น สามสอง แล้วก็มาโดนตีเสมอ สามสาม ซึ่งลูกที่โดนตีเสมอนะครับ มาโดนตีเสมอในทีที่ เก้าสิบหกครับเป็นนาทีบาป นะครับ แล้วก็เป็นลูกที่เสียจากลูกตั้งเตะนะครับคือเราเสียเตะมุมนะครับเข้ามานะครับแล้วเราก็เสียประตูนะครับ ก็นับตั้งแต่ ฤดูกาลนี้เริ่มขึ้นมาจนถึงณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเสียประตูครับจากลูกตั้งเตะไปแล้วนะครับสิบสองประตูนะครับผม ก็ถือว่าเสียประตูนะครับจากลูกต้องเตะตั้งเตะเนี่ยเยอะที่สุดนะครับในในในพรีเมียร์ลีกนะครับในลีก แล้วก็ถ้านับทั้งหมดนะครับในห้าลีกใหญ่ของยุโรปนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นก็เสียเยอะที่สุดนะเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในลักษณะในการเสียประตูจากลูกตั้งเตะนะครับ ก็จึงนำมาซึ่งการ แยกทางกันนะครับระหว่าง โค้ช ลูกตั้งเตะนะครับของลิเวอร์พูลนะครับผม ก็ตอนนี้ก็แยกทางกันแล้วนะครับก็จะมาดูนะครับว่าการที่เราแยกทางกับโค้ชลูกตั้งเตะไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขอะไร ทำให้ จุดอ่อนตรงเนี้ยของเราดู ดีขึ้นมาบ้างนะครับผมก็ ในค่ำคืนนี้ก็จะมาดูกันนะครับ ก็ ก็มาดูตอนอ่าตอน ขอโทษ <laughs> ลิ้นพัน ก็มาดูในเรื่องของ อันดับตารางคะแนนก่อนเลยนะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับสี่นะครับ แข่งสิบแปดนัดนะครับ ชนะสิบเสมอสองนะครับแพ้หก มีสามสิบสองแต้มนะครับผมตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ขึ้นมาอยู่อันดับสี่แล้วนะครับผม ลูกได้สามสิบลูกเสียยี่สิบหกนะครับบวกอยู่สี่ลูกนะครับ ส่วนลีดนะครับ แข่งสิบแปดนัดเท่ากันนะครับ แต่ลีดนะครับอยู่อันดับสิบหกนะครับเขาก็ถือว่าพ้นพ้นโซนตกชั้นขึ้นมาแล้วนะครับผมอยู่อันดับสิบหก แข่งสิบแปดนัดเท่ากันนะครับ มีชนะห้าเสมอห้าแพ้แปดนะครับ มียี่สิบแต้มนะครับลูกได้ยี่สิบห้าลูกเสียสามสิบสองนะครับ ติดลบอยู่เจ็ดลูกนะครับผม ก็ ห้านัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ผลงานนะครับห้านัดล่าสุดของลิเวอร์พูลกับลีดนะครับผมลิเวอร์พูล เสมอหนึ่งชนะสี่นะครับก็นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็ชนะวูฟมานะครับ สองหนึ่ง นะครับผม ส่วนลีดนะครับชนะ สองเสมอสามนะครับก็นัดล่าสุดก็เสมอซันเดอร์แลนด์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับเป็น อ่าตอนเนี้ยก็คือเหมือนกับเก็บชัยชนะต่อเนื่องครับติดต่อกันมาแล้วนะครับทั้งหมดสี่นัดนะครับผม ก็ถือว่าผลงานเริ่มดีขึ้นมานะครับ ใน ในตอนนี้นะครับของอาร์เนอร์นะครับผม ก็ก็ ค่ำคืนนี้ต้องเจอกับลีดลีดที่ เขา อาร์เนอร์บอกว่าแพ้ทางนะครับในเรื่องของลูกบอมลูกโยนลูกทุ่มไกลนะครับแล้วก็ลูกตั้งเตะนะครับปลดโค้ช ลูกตั้งเตะออกไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้อาร์เนอร์นะครับก็ลงมาดูแลตรงนี้เองนะครับก็มาดูกันครับว่าคืนนี้อาร์เนอร์จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมนะครับผม ส่วนตัวเจ็บนะครับของลิเวอร์พูลนะครับมีเลโอนี่อีซักเอนโดนะครับแล้วก็โกเมสนะครับนี่ยังเจ็บอยู่นะครับ ส่วนซาร่าเนี่ยไปเล่นให้ทีมชาติอียิปต์นะครับยังไม่กลับมานะครับ ข่าวดีก็คือเราจะได้โซโวนะครับโซโบสไลนะครับพ้นโทษแบนนะครับกลับมา ลงเล่นได้แล้วนะครับผมในเกมนี้ ของลีดก็จะมีลองสตัฟกับเจมนะครับผม คือลิเวอร์พูลนะครับ เอ่อ จะชนะเอ่อเราลิเวอร์พูลเนี่ยมีสถิติที่ดีนะครับคือ ในเกม เตะ เกมวันปีใหม่เนี่ย ทั้งหมดหกเกมอ่ะลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ถึงห้าครับห้าในหกเกมก็คือในเริ่มต้นเกมเริ่มต้นปีอ่ะลิเวอร์พูลจะจะจะมีสถิติที่ดีนะครับ ส่วนของลีดเนี่ย ในวันเริ่ม ขึ้นปีใหม่นะครับลิเวอร์พูลลีดจะชนะได้แค่เกมนึงครับในหกเกม ก็คือหกเกมครับลิเวอร์พูลเอ่อลีดชนะได้เกมเดียวแต่ลิเวอร์พูลชนะได้ถึงห้านะครับก็สถิติตรงนี้ลิเวอร์พูลก็จะดีกว่า นะครับ ก็ เดวิด เลวินนะครับดาวยิงครับตัวอันตรายของลีดนะครับตัวนี้ต้องระวังเลยนะครับ เขายิงได้แปดประตูนะครับเท่ากับอูโกเอกิติเก้นะครับผม ก็คือความอันตรายของเขาเนี่ยครับเขาจะ คือในแปดประตูนะครับเขาสามารถทำได้นะครับในกรอบเขตโทษทั้งหมดนะครับ คือในอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยเขาอันตรายมากนะครับโดยทำได้จากเท้าขวานะครับสี่ประตูเท้าซ้ายหนึ่งนะครับลูกโหม่งอีกสาม นะครับ แล้วยิงเขาอ่ะยิงติดต่อกันมาแล้วครับทั้งหมดหกเกมด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับคนนี้ต้องเราต้องระวังเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลีดนะครับเขาก็จะมีเขาปรับแผนการเล่นใหม่นะครับมีเป็นเล่นหลังสามแล้วก็หน้าคู่นะครับเป็นสองห้าสามนะครับก็ทำให้ผลงานแล้วครับแล้วก็ฟอร์มเขาดีขึ้นมานะครับ ก็ พูดถึงคืนนี้ก็ เราก็จะเจอกับงานยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะครับของลีดนะครับ แต่เราก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากสถิติว่าเออชนะมาดูจากคะแนนอะไรเงี้ยครับผม แต่ดูจากฟอร์มนี่ก็ยังไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกทีนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ นะ ก็ ลีดนะครับ จะมีสถิติอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือลีดเจอทีมแชมป์เก่าครับ ในเกมเยือนนะครับ พวกเขาครับไม่ชนะเลยครับ ชนะเพียงชนะได้เพียงครั้งเดียวเองนะครับ ก็คือ เอ่อเสมอไปห้าแพ้ไปสิบครับ ชนะหนึ่งครั้งนะครับ โดยการเจอกันทั้งหมดสิบหกครั้งนะครับ นัดสุดท้ายนะครับ ก็คือชนะอาร์เซนอลได้นะครับ เมื่อปี สองพันสาม นะครับ นู่นเลยนะครับ พวกเขาชนะอาร์เซนอลนะครับได้ นะ ก็คือนานแล้วนะครับ ปี สองพันสาม ยัง ก็ ตั้งแต่อาร์เซนอลยังยุค รุ่งเรืองนู่นเลยครับ ตอน รังเดิมของอาร์เซนอลนะครับ ผมก็จำจำชื่อสนามไม่ได้ครับ อ่า ก็ค่ำคืนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับอ่า ก็คือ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 เกมเนี้ยมันจะวัดกันนะครับ วัดกันในเรื่องของอ่า ใครนำก่อนโอกาสชนะก็มีสูงครับ เพราะสถิตินะครับ บอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าโดนนำก่อนนะครับ มักจะเก็บได้แค่หนึ่งแต้ม แต่ถ้าลีดนะครับ ลีด โดนนำก่อน ลีดจะเก็บได้สองแต้มนะครับ ก็คือเกมเนี้ย ลิเวอร์พูลโดนนำก่อนเก็บได้แต้ม ถ้าลีดโดนนำก่อนลีดจะเก็บได้สองแต้มนะครับ ก็มาวัดกันนะครับ ถ้าคืนนี้ใครนำก่อนโอกาสชนะก็มีสูงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม line up นะครับของลิเวอร์พูลนะครับจากออปต้านะครับที่คาดนะครับ ออปต้าเขาจะให้ไว้ครับมีอาริซงนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ เอ่อเซนเตอร์ก็เป็นเจ้าเดิมนะครับ เป็นโคนาเต้ฟานไดนะครับแบ็คขวาฟินโปงนะครับแบ็คซ้ายเคอร์เคสนะครับ คู่กลางเป็นกราฟกับโจนนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ย ออปต้าเขาให้เป็น เอ่อ เป็นเคียซ่านะครับ แต่ทีเนี้ย เอ่อโซโบนะครับพ้นโทษแบนกลับมาแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นโซโบนะครับ ตรงกลางเป็นแม็กก้าครับ ซ้ายเป็นเวียสนะครับ หน้าเป็นอีกิติเก้นะครับผมนะครับ ก็ line up ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มต้นปีใหม่นะครับ นะฮะแล้วก็เริ่มต้นครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับผม ก็ ขอให้ลิเวอร์พูลนะครับ คว้าชัยให้ได้นะครับ เพื่อ บี้นะครับ อันดับสามนะครับแอสตันวิลล่านะครับ ให้เหลือสองแต้มนะครับเพราะตอนนี้เขานำเราอยู่ น่าจะเจ็ดแต้มนะครับที่ผมจำได้เจ็ดแต้มถ้าเราได้สามแต้มค่ำคืนนี้ครับ เราจะบี้เข้าไปนะครับ เหลือแค่ สอง เหลือแค่ สองแต้มนะครับ เอ้ยไม่ใช่แต่เหลือสี่แต้มนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมถ้าเราบี้เข้าไป นะฮะ ครับก็มาลุ้นมาเชียร์กันเชียร์กันไปครับ